สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำลิงก์ adf dot ly เปลี่ยนลิงก์เป็นเงินนะครับ adf dot ly นี่จะมีในเป็นลักษณะคล้ายๆ adsan ของ Google นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าใน adf dot ly เนี่ยเราทำยังไงกัน ให้เปลี่ยนลิงก์ตัวนี้เป็นเงินไปที่ Google Chrome เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเว็บ นะ ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท adf dot ly ครับ อันนี้จะสมัครง่ายๆนะครับ ไม่ยากยืนยันง่ายๆเลย ไม่เหมือน adsan นะฮะยุ่งยากนิดนึง adsan หน้าเว็บของ adf dot ly ครับจะเป็น อย่างเงี้ยฮะ เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ตรงนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ อ๋อแต่ระบบตัวนี้ครับต้องมี ต้องมี Account ของตัวเองก่อน แต่ว่าเราก็ไม่ยุ่งยากครับ เรามีการเข้าระบบของ Facebook มันเชื่อมโยงกันได้ครับ อันดับแรกครับ เราก็เข้าระบบนะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบด้วย Facebook ครับ แล้วก็รอสักสักแป๊บนึงครับ ถ้ามันมี pop up ให้กดนะฮะ ถ้ามีสมมติมันมี pop up ให้กดแล้วกดยืนยันไปนะครับ แล้วก็จะเข้าระบบมา อันนี้ก็มันจะเอาลิงก์ของ มันจะลิงก์ข้อมูลของส่วนของ Facebook เข้ามานะครับ อ่า ตรงนี้เราจะเป็นง่ายๆครับ นี่จะเป็นช่องใส่ ยู อาร์ แอล หรือว่า เอช ที ที พี ครับ หรือเรียกง่ายๆว่าลิงก์ของเว็บนั่นแหละครับ เว็บที่เว็บที่เราจะย่อหรือว่าทำเงินนะครับ โดยการคลิกหรือดาวน์โหลด เช่นเว็บเกมหรือว่า part หรือว่า MediaFire OneFile ต่างๆ เว็บโหลดหนังนะครับ เราก็สามารถเอามาย่อ เพื่อให้คนกดเข้าไปแล้ว ทำรายได้ให้กับเรานะครับ อย่างเช่นผมเลือกของอันนี้ครับเป็นสกิปผมอัพไปไว้เองนะฮะ อันนี้เป็นลิงก์นี้นะครับ ผมลองคัดลอก ผมลองมาใส่ดูนะครับ แล้วกดคำว่าย่อเลยครับ อ่า เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ อ่านี้จะเป็นแบบเลือกดูแบบ เลือกดูตัวเลือกอื่นๆนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ใช้ตามนี้ก็ได้ครับ แล้วกดคัดลอกแล้วลองไปเปิดดูนะครับ นี่ครับ เราก็จะให้ลิงก์ของเรามานะครับ เป็น adf dot ly ครับ ก็คือกดมากดรอกี่อย่างนี้นี่ก็เป็นโฆษณาของเขานะครับ แล้วกดข้ามไป กดเข้าไปเพื่อดาวน์โหลดนะครับ รู้สึกว่า MediaFire จะ ค้างๆหน่อย อันนี้ครับ จะได้นะครับ เป็นหน้าดาวน์โหลด ถ้าเป็นพวก เว็บ เกมหรือว่า part เกมหรือว่าอะไรต่างๆ OneFile มันก็ได้หมดครับ ทำสำเนาไว้ครับ ดีกว่าไปปล่อย ไปปล่อยเขาโหลดฟรีๆแล้วเราไม่ได้อะไรครับ อันนี้ครับผมก็เพิ่งใช้นะครับ เพิ่งใช้งาน แล้วก็ รู้สึกว่าตัวนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าวิวเท่า AdSense หรือเปล่า แต่ว่ารู้สึกว่าผมดูแล้วน่าจะค่าตอบแทนนะครับ ค่ากดคลิก กดคลิกสำหรับหน้า ทำลิงก์ครับ น่าจะอยู่ประมาณราวๆ หนึ่งพัน ครั้งจะได้ประมาณห้าเหรียญนะครับ แต่อย่างน้อยๆเราก็ได้ตังค์ครับ ดีกว่าไปปล่อย ให้มันสิ้นเปลืองครับ ไปปล่อยลิงก์ให้เขาโหลดแต่เราไม่ได้อะไรเลย เอ่อ รู้สึกว่า ถ้ามีคนถามมาว่ามีคนถามผมมาเหมือนกันว่าจะทำยังไงครับ ที่จะเราจะเชื่อมโยงบัญชีกับเราหรือจะได้เงินวิธีได้เงินนั่นแหละ มันเป็นยังไง ผมก็บอกแล้วง่ายๆเลยครับ ไปที่บัญชี หรือ Account นั่นแหละครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็ Account มันจะเขียนว่า Account นะ เราก็กรอกรายละเอียดไปให้หมดเลยครับ ในกรอกผมให้ผมกรอกไปแล้วครับ เพิ่งกรอกไปสักแป๊บเนี่ยนะครับ ก่อนน่าจะทำ แล้วเรามาดูตรงนี้ครับ ตรวจสอบข้อมูลเบิกถอนของคุณ ซึ่งอาจจะทิ้งเป็นวาช่องว่างอะไรทิ้งอะไรเนี่ย ผู้ดำเนินการจ่ายเงิน เราเรียก PayPal ครับ ซึ่งง่ายต่อการรับเงินครับ นี่เป็นบัญชี PayPal ซึ่งผมก็มีแต่ผมยังไม่ได้กรอกไว้ครับ แล้วก็กดอัปเดตบัญชีครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว แล้วก็รอ แล้วมันจะมีรู้สึกว่า เอ่อ มันจะมี เดี๋ยวนะ มันจะมีค่ามาตรฐานการนี่อยู่แต่ผมจำไม่มาตรฐานการเบิกเงินอยู่ผมจำไม่ได้ครับ อยู่ในเว็บนี่แหละครับ ก็ลองลองหาดูนะเพื่อนๆคนไหน มีคำถามก็ โพสต์ถามไว้ใต้คลิปได้ครับ อันนี้ผมก็เพิ่งใช้เหมือนกันด้วย อันนี้เป็นไฟล์ที่ผมอัพครับ มันก็จะมาเก็บอยู่ในนี้ครับ แล้วก็ทำเงินได้ มันก็จะเขียนอยู่เรียกดูคนดูว่า รู้สึกถ้าจะเป็น หนึ่งพัน ครั้งหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจครับ อันนี้ผมก็ลองทำเล่นๆดูครับ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือว่ามีคำถามก็ ใต้คลิปเลยครับ ก็เอามาแชร์ๆกันครับ วิธีหาเงินครับ ขอบคุณครับ